สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาผสมปูนเด้อค่ะ ผสมยังบ่ทั่วดอกค่ะ รอบหนึ่ง แต่ว่าให้พ่อเปลี่ยนกันค่ะ
เอาน้ำมาใส่
ใส่น้ำลงไปในกระบะปูนสี่กะคุเด้อค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำไว้ใส่เพิ่มอีกสองกะคุค่ะ พ่อ คนเลยบ่นี่
เดี๋ยวทางแช่ไว้อีกจักหน่อย
แช่ไว้จักนาที แช่ไว้ประมาณ แช่ แช่ไว้สิบนาทีเด้อค่ะ แล้วค่อยคน นี่เด้อค่ะ พ่อผสมอยู่ค่ะ ผสมใส่บ่อ อั่น หม้องขุดนี่เป็นหม้องใส่เสาค่ะ เทปูนลงไปนะคะ ผสมเสร็จแล้วแล้วก็เทลงไปครบสี่หลุมเลยเด้อค่ะ หม้องนี้ก็แม่น หม้อง หม้องพู้นก็แม่นค่ะ เทส่ำใดพ่อให้พ้นไม้
โอ้เทลงไปโหลดสิบอกดอก
เทใส่ เอากะคุเทใส่แล้วแล้วเด้อค่ะ พ่อก็สิสาบจั่งซี้ค่ะ
เดี๋ยวมาปาดหน้ามัน
ก็สาบบ่แม่นบ่
ปาดหน้า ปาดกระสาบ
บัดนี้ก็เอาเสาปูนใส่ค่ะ
เสาปูนยังบ่มาส่ง ปูนเหลือแล้วค่ะ ปูนเหลือเฮาก็สิเอามาเท ตุ่มเอา
เทใด
แม่นบ่กระตุ่มบ่วะ กระตุ่มพวง
ค่ะ ขอจบคลิปไว้เพียง ไว้ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ถ้าเว้าผิดหรือว่าเว้าอิหยังผิดขออภัยนำเด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ